อ่าอยู่ในโพธินะครับ
บ่โอ้
ตอนนี้
มันอยู่บ่จังซี่มันบ่หายบ่โอ้กะว่าจะนึกว่าไม่มีเจ้าของเพราะว่าจะ
เป็นเพื่อนลงวะ
เอาไปปีกิน บ่แม่นเนาะ
อ่ามีรถอะไรมาในในในรถอะไรจอดหน้าบ้านลุงนะครับ อืมเป็นในออเดอร์เหรอออเดอร์เหรอ
รถอะไรมาส่ง
อืมอืมครับ
อย่างน้อมาส่งของบัดนี้
มีแอดมินอยู่ แอดมินอยู่ในบ้านอยู่นะครับ กี้เราก็ไปดูลาดราวเนาะ มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
จบเหตุการณ์ก็ปกติดีเนาะ
ปกติปกติ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
นี่ครับ ล่าสุดก็มีรถขนส่งนะครับ น่าจะเป็นรถขนส่งมาจอดที่หน้าบ้านลุงนะครับ เอามาส่งหรือว่า
มารับน่าจะเป็นทั้งมารับทั้งมาส่ง
มารับ
เออ
โดยมีแอดแอนนะครับ ประสานงานอยู่ตอนนี้ หน้าบ้าน อ่ะเดี๋ยวเดินไปกับนายโพธิ Channel นะครับผม ยายสวัสดีครับไอ้หอมสวัสดีครับ
จักมืออื่นบอก
แมน
เมื่อคืนยังเห็นอยู่มือมา
เอาเพิ่นมาส่งไง
เจออะไร เจอมากหินอ่อน
พี่ส่งอะไรพี่ โต๊ะบ่งานอะไรใส่
สวัสดีค่ะมาจากเจียงไฮ้จะดีปีกแล้วเจ้า <laughs> น้องจ่าเอ็มนะคะน้องจ่าเอ็ม
ไม่เมื่อวานเห็นเมื่อวานอยู่ไหม
อยู่ไหนก็อยู่ทุกวันเนาะก็ไปโน่นทุกวันเนาะน้องจ่าเอ็ม
บ่ อืม
ไปสไปศาลทุกวัน
ไม่เมื่อวานอยู่นี่ไหม
เมื่อวาน
ไม่อยู่ เพราะไม่ได้ยินเสียง
อ๋อเมื่อวานไม่อยู่อยู่อยู่ที่โน่นอยู่อยู่ศาลแล้วก็มาจนค่ำเลยไปเที่ยว
อ๋อ
ตอนนี้ก็แอดมิน
ที่สะพานไทยลาวเห็นน้องเอ็มว่าน้องเอ็มอยู่บ้านอยู่
ก็เลิกงานแล้วนะ
กกอก
ผมเดินมาถึงเมื่อวาน เดินทางมาถึงเมื่อวาน
เออนั่นแล้วนะน้องเอ็มนะ
ครับ
จะมืดแล้วนะแอดมินก็เลิกทำงานพอดีนะครับ
จะดีกลับอีกรอบแล้วน้องเอ็มจ๋า เดี๋ยวจะลาแล้วกกอกกันแล้ววันที่สิบเอ็ด
อ๋อ จะกลับอีกแล้ว
อ่าก็ไปไปมามามีนาก็จะมาอีกนะคะเนาะ
บรรยากาศแอดมินก็เลิกงานพอดีแล้วเนาะนะครับรับออเดอร์ส่งออเดอร์เสร็จก็ปิดงาน
ห้าโมงเลิกห้าโมงอืมครับอัปเดตล่าสุด
ดูบรรยากาศเนาะครับ
ก็เอาของมาส่งนะคะเนาะ
อ่าแอดมินลุงป้านี่สมกับการการขายผลิตภัณฑ์จริงๆเนาะเป็นพรีเซนเตอร์ได้สบายๆเลย
ครับ ผิวพรรณ ตกใจเหรอตกใจกล้องเหรอ
ฮะ
ไม่ตกใจกล้องเหรอ ไม่ตกใจหรอกมันส่งบ่อยแล้วมั้งเนาะรับส่งบ่อยเอาของประเด็นนะ
ไม่ยังหันไปแล้วก็ตกใจก็จะหันไปแล้ว
ข้าวหมู ง่ายง่าย
เอาไปดูดูลุงพันธุ์นะ ดูลุงพันธุ์
ใช่
ลุงพันธุ์นะ
ถามน้องจ่าเอ็มว่าเอ็มไมบอกได้ยินเสียงว่ามันเหงา
พ่อใหญ่พันธุ์พี่น้องรดน้ำต้นไม้นะครับ
นี่มันเหงา
โอ้โห
เอ้ย
อันนะคะเกิดอันนะคะน้อง
โทรศัพท์ก็ได้กันน้ำไม่นี่ไหน
มานะ
ผมอาบน้ำอยู่เด้อ
น้ำให้น้องเอ็มกับน้องไนนะ
ไทยบ้านนอกนะครับไทยบ้านนอกเนอะโอ้อาบน้ำให้ลุงอีก
ล้างหน้าล้างหน้า
อาบน้ำให้ลุงให้ป้าอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย
อ๋อ อาบน้ำอาบน้ำไอ้พ้นลอกกับว่าไปใส่นะ
เออ
เมื่อกี้เสียงไม่ดังไงเอ็มไน
โอ้
สงกรานต์นะครับ ลุงพันธุ์เล่นสงกรานต์ละ
สงกรารจ่าเอ็มเปียกเลยนะคะ
เปียกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่พีไปไหนมา
นะครับสวัสดีครับ
อืม ตอนนี้โดนน้ำแล้วนะคะพักแล้วพักแล้วพักแล้ว
หลังจากไม่ได้ หดมาหลายวันเนาะไปศาลมาสี่วันสามสี่วัน
น้องไทยบ้านนอกสะดุ้งนะคะ
ลุงพันธุ์ก็มาทำหน้าที่นะครับ
แทนต้นฮัก
อ๋อ พี่ฮันนี่หด ป้าฮันนี่หด
อ่าดังตลอดหรือเบาเมื่อกี้มันเสียงไม่ขึ้นไอ้ไงนั่นค่ะนะคะนี่นะคะก็อยู่กันนะคะน้องบุญถิ่นก็อยู่นั่นนะคะ
อืมครับอัปเดตเนาะอัปเดตล่าสุดในก็น่าจะครบชั่วโมงนะครับ ได้วงรอบ โอ้วัยรุ่นเหรอเอาแล้วมาแล้ว ไม้ล่องหนนะครับ ตอนนี้โกโก้ไลท์เล่นไม้ล่องหนหกกับตันใช้งานคุ้มเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่นะครับ ไม้ล่องหนนะครับ ของกูกูไลท์นะครับ โอ้
มีอะไรครับ
โอ้อ่ามันเสียเปรียบตรงนี้แหละ
ผมว่านะ
ครับผมมีอะไรครับมีอะไร
โอ้โห
เราเรา
เอาจะมาถาม
ได้
เจาะยางดีกว่าช่างพง
กับตันเลยเนี่ย
ครับผมว่า
นะ
ผมว่าเจาะยางดีกว่า
เดี๋ยวยางมันเปลี่ยนได้เพราะว่าสองล้อเลย
นะ
จอดตรงนี้ก่อนแล้วกันลุงไม่อยู่
โอ้โห จอดขวางหน้าบ้านลุงเลย
ครับผม ครับ
เห็นเห็นรีบมา มีอะไรครับ
ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ หา
ฮะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากได้ได้ขับรถคันใหม่แล้วจะจะเป็นง่อย
โอ้
โอ
เหมือนผมเลยใช่ไหม
้
สะดวกครับสะดวกนี่เลยผม
สักพักนะ กัปตันจะกลายเป็นขาจะยืนนานไม่ได้
อาจจะรีบ
ครับเออ
เออ
เหมือนในใช่ไหม
แล้วสักพักคนนี้ก็จะแซวโอ้ไม่มีขาเหรอ
เหมือนในใช่ไหม
เออ
ผมผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่นายถึงนั่งแต่บนรถ
เออ นี่กัปตันอันนี้แค่สองล้อถ้าเจอสามล้อเจ้าไม่ต้อง
อื ม
สบายกว่านี้
เหนื่อย
ต้องเอาขาลงเลย
เจ้าไม่ต้องเหนื่อยในการอ่าไปหาขาตั้งเวลาจะจอด
อ๋อ
ฝนฝนตกเจ้า
รวดเร็วทันใจ
ไอ้หอมที่แต่งหน้านะคะเนาะ
ก็ขี่ได้
ขับขับไปปุ๊บอยู่ๆก็กระโดดลงแล้วก็ถ่ายคลิปได้เลย
ได้เลย อันนี้ต้องหาอันนี้ต้องไปหา
รถที่จะไปจอดนี่
หาหาที่จอด
ขาตั้งอีก
อืมถึงว่าช่างพงอยากได้แบบนั้น
อืม
สามล้อ เอาเอาสี่ล้อไปเลยสี่ล้อก็มี
สี่ร้อยเลยเหรอสี่ร้อยมีแล้ว
ฮะ
สี่ร้อยมีแล้ว
ไม่สี่ล้อแบบไฟฟ้าน่ะมีไหมอ่ามันมีแบบสี่ล้อแบบเหมือนรถกอล์ฟอ่ะ
อ๋อ ว่า
เออ แบบนั้น
ไป
เขากำลังคุยอะไรกันนะคะ
ไปไหนต่อ
FC จ้า
ไปไหนต่อครับผม
จะให้ผมวิ่งออกกำลังกายนี่ไป
ผมพร้อมตลอดเลยครับ
ไปไปตรงสะพานเดี๋ยวผมวิ่งไปสะพานอีก
ครับ
ผมต้องวิ่งตาม
มันไม่มันไม่มีเหตุด่วนไงถ้ามีเหตุด่วนผมก็จะไปอยู่
ผมมีเหตุโดนเหรอ อ๋อ
ใครใครใครนั่งอยู่น่ะเสื้อสีเหลืองไปดูไปดู
รถคันนี้สำหรับเหตุด่วนบอก
ฮะ
อ๋อมีคนนั่งอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใครสีสีเหลืองนั่งอยู่ไปดูไหมพงพี่พงไปพี่พงวิ่งไปสะพานน่ะ
เอ๊ะ
จันหอมก็ก็แบบว่าแวะมาหรือน้องหญิงเล็กเหรอ
เฮ้ย ใครนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนู้นนะครับพี่น้อง
เอาช่างพงไป
ค่ะแอดหอม
ไป
หรือว่า ฮะไปเหรอ
อ่ะซ้อนเลยบอก
ค่ะ
ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อม
ฮะ
ไอ้พงอีแลนด์ไอ้พงอีแลนด์
ถ้าผมขึ้นน่ะมันไปไม่ได
ตรงนี้แหละค่ะ เครื่องอีกเค้รื่องหนึ่งนะคะเนาะ
ผมว่าไหวนะโกกไล
อืม
ผมพร้อมแล้ว
ตัวใหญ่เลย
พร้อมเหรอโอเค
ไม่ไปเหรอ
พี่นายก็ยังไป
เอานะคะเนาะ
ซ้อนสาม
ไป
มืออีก
ไหมซ้อน
ไปไปไป
มืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ
สามไหม อีกอีกคนนึงข้างหน้าน่ะ
ไปโดนนะคะ FC จ๋านะคะเนาะ
พร้อมแล้ว
อืมไปครับ
แม่หอมสู้ๆนะคะเนาะ
สายด่วนสายด่วน
ค่ะถือมืออีกมือหนึ่งนะคะ
โอ้ล้อแบนเลยเฮ้ย
ไปได้ไปได้
นะโดนหมดเลยน้องหญิงเล็กน้องไม้โดนหมดเลยนะคะเนาะค่ะ
ครับ
อาการยศ
โอ้ไลฟ์ก็ลง
ใจ
ครับผมสวัสดีครับ
ลงเพจเพจเหรอเพจเหรอ
แอดมานะคะ
ฮะ
เพจหรือช่อง
เนาะ ถือเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะ
ไม่ครับส่องดูสาวครับ
อ๋อ
ที่ทำงาน
ไม่ทำการทำงานนะครับ
สามสิบสาม
เป็นไหนไปหาหมอ
ร้อยวินาที
ว่าสิถามอยู่
อัน
ตายแล้วแอดมินก็โดนหมดเลยนะคะมือถืออีกเครื่องหนึ่ง
คลินิกเพิ่นบ่เปิดครับแต่ โรงบาลเห็นคือไปตาคนหลายก็เลยบ่ไป
อ๋อ
เลยบ่ได้เข้าไป
ไปมือหลังเนาะ
ครับ ไปมื้อหลัง เพราะว่า
ถ้ามือนี้ก็มันขัดมันขัด
เตางอยมีคลินิกเดียว แล้วมันเปิดห้าโมง
อ๋อ
แถวนี้มันเคียงมันหยังก็ใส่ถุงเท้านอนล่ะ
เย็น ครับ ครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอา เอาเอาไปทำสะอาด
มีอะไรเมื่อกี้นี่ถามเรื่องอะไรกัน
แอดมินโดนหมดเลยนะคะ
แพ้ปูนแพ้ปูน
แพ้ปูนไง
เอา
ปูนกัด
ไปไปทำที่ท่าไหนก็แพ้ปูนไปไปงานปูนมาเหรอ
ก็ตอนมันมันเป็นตั้งแต่ทำห้องน้ำบานบ่าหอมแล้ว
โอ้ตั้งแต่.